ร้านเฮ้ยตะไคร้ไก่ตะไคร้อันนี้บางขายอยู่แถวไหนครับผมก็คือจะวนไปเรื่อยๆอย่างวันอัง่คารนี่ก็อยู่ที่ไปรษณีย์
ใช ใช่วันพุธ
เมื่อวานก็อยู่กรมการปกครองอ๋อ
ใช่วัน
อันนี้เป็นตะไคร้เหรอครับ
ใช่
เวลากินเข้าไปนี่มันกลิ่นตะไคร้ติดจมูกเลยนะ <laughs> มันไม่เหมือนกับ
ใช่ใช่ ติดจมูก มันกัด กัดพร้อมไก่ไปเลยจ้ะในส่วนผสมก็มี
อืม แล้วตะไคร้นี่กินได้กินได้ด้วยใช่ไหม
พวกตะคงตะไคร้ ทานได้จ้ะ ล้างสะอาดเรียบร้อย
อ๋อเป็นสมุนไพรนะ
กัดพร้อมไก่ไปเลย
เกือบจะหมดแล้ววันนี้วันวันละกิโลครับเนี่ย เห็นขายดีมากเลย
สามสิบหกโล เกือบเกือบห้าสิบโล น้ำดำ